ของผมมันตึงไปนะครับ อ่าเดี๋ยวพี่ก็ตั้งให้ใหม่ ถ้าเราไม่ตั้งไปอะไรพี่
มันจะมีเสียงดัง
สวัสดีนะครับผม สวัสดีทุกคนใน YouTube แล้วก็เพจ Facebook ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับได้กำหนดถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ชุดใหญ่ แอล ห้าสิบ ของผมนะครับคันนี้ก็นะครับมันมีหลายท่านนะครับ หลายคนที่เขาบอกว่า เถียงกันนะครับว่าถ่ายน้ำมันชุดใหญ่เนี่ยเขาใช้เงินกี่บาทหมดกี่บาทนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ช่างศูนย์มาถ่ายนะครับ ก็จะเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องถ่าย น้ำมันไฮดรอลิกนะครับ เปลี่ยนกรองไฮดรอลิก กรองน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็กรองโซล่านะครับ แล้วก็ให้เขาเช็คพวก คานหน้านะครับ แล้วก็คลัตช์นะครับ เดี๋ยวให้พี่เขาให้พี่ทีมงานเขาดูด้วยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวรู้กันเลยนะครับ ว่าถ่ายน้ำมันเครื่องชุดใหญ่ สี่ร้อย ชั่วโมงนะครับ อันนี้รถผมได้ปีแล้วนะ สี่ร้อย ชั่วโมง แต่ผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ก็คือ จะหมดกี่บาทนะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าแต่ละศูนย์เขามีส่วนลดไม่เท่ากันนะครับ หรือว่าการบริการเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ว่าส่วนลดเขาจะทำให้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะดูนะครับหลังหักจากหลังจากที่หักส่วนลดแล้วนะครับ ของผมจะจ่ายกี่บาทนะครับ แล้วก็ราคาเต็ม จะจ่ายราคาเต็มจะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็หักส่วนลดแล้วเหลือเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ
ถ้าจะได้อะไรเพิ่ม
มาแล้วครับผม ถ่ายแล้วครับ มีมีน้ำมันอะไรบ้างพี่ไฮดรอลิก
น้ำมันไฮดรอลิกน้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่อง
กรองเครื่องกรองไฮดรอลิกกรองน้ำมันเชื้อเพลิง
อ่ะมี กรองน้ำมันไฮดรอลิกกรองน้ำมันเครื่อง แล้วก็อะไรอีกอย่างครับพี่
กรองน้ำมันเชื้อเพลิง
อ่ะกรองน้ำมันราคาเต็มเท่าไหร่นะครับ
ราคาเต็มอยู่ที่ เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวแป๊บนะครับดูดูอันนี้ก่อนครับ
ราคาอะไรหกพันสี่ร้อยสี่สิบห้าบาท
หกพันสี่ร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับ ยังไม่รวมส่วนลดนะ อันนี้นะครับ
อันนี้ราคาเต็มเดี๋ยวต้องทำบิลอีกทีนึงทำส่วนลดอีกที
อ่าราคาเต็ม ครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอส่วนลดอีกทีนะพี่เนาะ ส่วนลดเท่าไหร่พี่ มีมีส่วนลดไหม
ส่วนลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เหลือเหลือเท่าไหร่พี่
ส่วนลดตอนนี้ที่เขาคิดมาก็เหลืออยู่ที่ สี่พันแปดร้อยแปดสิบสาม บาท
อ่า สี่พันสี่ร้อยแปดสิบสามบาท
อ่ามันส่วนลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ร้านเราบวกให้
สี่พันแปดร้อย สามสิบสาม
อ๋อ สี่พันแปดร้อยสามสิบสาม บาทนะครับ อ่า แต่ละศูนย์เขามีส่วนลดให้ไม่เท่ากันนะพี่เนาะ
ใช่ ของเราเพิ่มเพิ่มเท่าไหร่นะ
อ่า
เพิ่มห้าเปอร์เซ็นต์ของเราได้ยี่สิบห้าได้ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เพิ่มเพิ่มห้าเปอร์เซ็นต์
อืมนี่ครับ แอล ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ แอล สี่สิบ แล้วพี่
แอล สี่ศูนย์จำไม่ได้
แนวที่มัน อีบินมีป่ะต้องดูบินเออ
ต้องบอกนะครับว่าแต่ละรุ่นเขาจะไม่เท่ากันนะครับ แต่รุ่น
แอล สี่ศูนย์ใช่ไหม
ค่าบริการค่าน้ำมันค่าอะไรมันจะไม่เท่ากัน เพราะน้ำน้ำมันมันใช้ผิดกันนะพี่เนาะ
ครับใช้มากกว่ากัน
ใช้มากกว่ากัน
แอล สี่ศูนย์ ราคาเต็มอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยยี่สิบ บาท
อ่า ราคาเทม สี่พันแปดร้อย
ยี่สิบ บาท
ยี่สิบ บาทนะครับ
แล้วก็ลดแล้วมันจะเหลือ สามพันหกร้อยสิบห้า บาท
อ๋อ มีส่วนลดนะครับ อ่าลดแล้ว
ยี่สิบห้า
สามพันหกร้อย เท่าไหร่พี่ ยี่สิบห้า บาท
ยี่สิบห้า บาท
ยี่สิบห้า บาทนะครับ ตามนี้นะครับ นี่เลย ไม่ต้องเถียงกันนะครับนี่ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าแต่ละศูนย์เขาทำส่วนลดไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ผมอยู่พิจิตรนะครับ ส่วนอ่า
พื้นฐานเขาให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว
อ๋อ พื้นฐาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ลดในประกันนะ
อ่าครับ
แล้วก็ทางร้านเพิ่มให้อีกห้าเปอร์เซ็นต์
แต่เบอร์ ทางร้านเพิ่มเพิ่มให้ห้ายี่สิบืห้า
อ ม เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทางร้านเพิ่ม ก็อันนี้จากศูนย์ทางทองจังหวัดพิจิตรนะครับ เลิกเถียงกันได้แล้วนะครับผมอันนี้คือราคาที่เขา ถ่ายน้ำมันเครื่องชุดใหญ่นะครับอันนี้ไม่รวมคันหน้านะพี่เนาะ
ไม่ลงกันหน้า
คันหน้านี่เขาไว้ถ่ายแปดร้อยชั่วโมงนะครับเดี๋ยวมาดูแปดร้อยชั่วโมงอีกทีหนึ่งว่าจะกี่บาทนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้นะครับมันเพิ่งสี่ร้อยกว่าชั่วโมงนิดๆพี่เคยไปถ่ายสูงสุดเขาปีนึงก็ใช้กี่ชั่วโมง
โอ้โหแล้วแต่เลยนะพี่
เคยสูงสุดเลยพี่เป็นพันไหม
เป็นพันก็มี
เป็นพันก็มี
รถรับจ้างจริงๆทุกวันนะ
พันกว่ามีไม่เคยเจอ
มีพันกว่ามี
อืมอะไรก็ใช้จริงๆแล้วเลยเนาะใช่อันนี้
ใช้จริงๆแบบใช้ไม่หยุดเลย
ใช้ <laughs> แบบใช้ทุกวันนะครับอันนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้นะไปออกมั่งไม่ได้ออกมั่งนะครับ ตามนี้เลยนะครับผมราคาก็อย่างแจ้งที่แจ้งไปในคลิปนะครับ อันนี้ก็จาก บริษัททางทองนะครับ อ่าพิจิตรผมออกมาจากทางทองนะครับ
ฟรีตอนนั้น
อ่ะเดี๋ยวมาดูตั้งคัดหน่อยครับทุกคน
ยังไม่ได้
ฟรีฟรีกี่กี่กี่เซนนะพี่ประมาณ
สองถึงสามเซนนะครับ
สองถึงสามเซน
นี่
เอาผมมันตึงไปนะครับ
อืม
อ่าเดี๋ยวพี่ก็ตั้งให้ใหม่นี่นะมันต้องมีระยะฟรีนะครับ
ตั้ง ตั้งไว้ที่สองเซน
สองเซน ของผมมองอะไรพี่มันตึงไปไง
มันตึงไปมันตึงไป
มันตึงไป
มันไม่มีระยะฟรีเลย
เดี๋ยวมันมันมันจะกินอะไรนะพี่
ลูกปืนมันจะเสียเร็วครับ
ลูกปืนมันจะเสียเร็ว
ลูกปืนกดคลัตช์อ่ะเพราะว่ามันไป
อ๋อ
สัมผัสกับหน้าซุ้มอยู่ตลอด
ครับนี่นะครับ ไอ้ไม่รู้นะเอาผมมันตึงก็คือผมไม่ได้ตั้งเลยนะ แต่ให้พี่เขาดูให้นะครับ เดี๋ยวให้พี่ก็เช็คไอ้ตรงอะไรนะพี่เขาเรียกอะไรไง
ขันหน้า
ขาหน้าให้ด้วยนะครับ นี่ไหนๆก็มาแล้วครับ ไม่เคยทำอะไรเลย <laughs> ใช้อย่างเดียว อ่าเดี๋ยวมาตั้ง ขาหน้าหน่อยครับ ปึ๊บนี่ครับผม อันนี้ใช้งานมาไม่เคยไปตั้งไม่เคยอะไรเลยนะเดี๋ยวให้พี่เขาตั้งให้นะครับ เอาไปแปลพี่
ให้มันหนืดๆหน่อย
อันนี้คือถ้าอย่างนี้ใช้ได้ไหมไม่ได้
อันนี้ก็ตั้งอีกหน่อยหนึ่งตั้งหน่อยหนึ่งก่อนให้มันอันนี้ไม่หนืด
อ๋อตั้งหน่อยหนึ่งอ๋อ ครับ ตั้งให้มันหนืดๆหน่อยนะครับ โอ้น็อตตัวนั้นเลย
ใช่ครับตัวนี้เลย
อ่าทีนี้ครับผมคลายคลายตัวใหญ่ก่อน
ขันตัวใหญ่ก่อนแล้วก็ขันตัวผู้เข้าไป
อ๋อขันเข้าเลยนะ
ขันเข้าให้มันให้มันยัน
อืมนี่นะครับวิธีตั้งคันหน้า อ่าขันเข้าครับปึ๊บ ถ้าเราไม่ตั้งไปอะไรพี่
มันจะมีเสียงดัง คึกคักคึกคักคึกคักมันกระแทกอะ
อืม
ตั้งไว้ให้มันยันก็พอแล้วรู้สึกว่ามันยันครับ
ตึงตึงมือเหรอ
อ่าตึงๆมือ
อ๋อนี่ครับ
แล้วคลายออกหน่อย
อ่ะแบบนี้ครับนี่ครับวิธีตั้งปึ๊บแล้วขันอัด
แล้วก็อัดให้มัน
เอ๊ะเมื่อเช้าใครทิ้งถุงมะนาวนี่
โอเคครับ เรียบร้อยครับผม หลังจากที่เปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ แอล ห้าสิบ ราคานะครับ เปลี่ยน อ่าที่ผมพูดไปในคลิปตอนต้นนะครับ ก็มีน้ำมันไฮดรอลิกน้ำมันเครื่องกรองเหล็กกรองน้ำมันเครื่องนะครับกรองโซล่านะครับนี่ครับราคาเต็มนะครับก่อนส่วนลด หกพันสี่ร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนลดของทางศูนย์นะครับ ยี่สิบ ปกติมันลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ทางศูนย์เขาทำมาเป็นเขามีอ่าอะไรสักอย่างนี่แหละให้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ลดไป หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ก็คือยอดที่เราต้องจ่ายไปเสร็จนะครับ สี่พันแปดร้อยสามสิบสี่ บาทนะครับ นี่ครับสำหรับ แอล ห้าสิบ นะ นี่ก็จะเป็นราคาอ่าพวกน้ำมันนะครับ ที่เข้ามาถ่ายนะครับ ราคานี้นะครับผม เรียบร้อยครับ ก็สำหรับ แอล ห้าสิบ ถ่ายน้ำมันชุดใหญ่นะครับ ก็ราคาเต็มอยู่ที่ หกพันสี่ร้อย กว่าบาทนะครับหักส่วนลดแล้วก็เหลือ สี่พันแปดร้อย กว่าบาทอ่าประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากสวัสดีครับ